สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เปรี้ยวกำลังจะไปทำงาน รถบ่สามารถเปิดออกได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งน้ำแข็งไหมค่ะ น้ำแข็ง แล้วเปรี้ยวสิไปเฮ็ดงานจั่งใดคะพี่น้อง สงสัยต้องถึงเวลาซื้อรถใหม่แล้วค่ะ <laughs> รู้หรอคะ รถเปรี้ยว รถน้อยหอยสังของเปรี้ยวค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยพี่น้องจ๋า พี่น้องคะ น่าสงสารเปรี้ยวบ่คะ ฟ้าวไปทำงานก็บ่ได้ไป แล้วลูกค้าก็จะมาแล้วด้วย รถก็เป็นแบบนี้นะคะ เบิ่งนะ หิมะ กลายเป็นน้ำแข็ง เปรี้ยวบอกแฟนว่าที่รัก ข้อยคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องซื้อรถใหม่แล้วนะ แฟนบอกว่ามันถึงเวลาอีหลีติเปรี้ยว เปรี้ยวกับแฟนจะเป็นคนที่แบบว่าใช้เงินประหยัดนะพี่น้อง ก็จักว่าอีหยังดอกประหยัดคักเนี่ย เฮาลำบากมานำกันน่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หนาวแฮงหลายจนปากแตกไปหมด แล้วก็รถก็เอ่อเปิดประตูบ่ได้พี่น้อง เปรี้ยวสิเฮ็ดจั่งใดคะ เปรี้ยวสิไปทำงานแล้ว เปรี้ยวสิไปทำงานทันบ่ นี่แหละค่ะพี่น้อง การใช้ชีวิตในต่างแดนมันก็มีทั้งเอ่อความงาม อ่า แล้วก็มีทั้งความมืดมิด แล้วก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องบ่ดีนะคะ แต่เราจะต่อสู้ชีวิตของเราแบบใด เอ่อ ที่จะให้เรา อ่า ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ชีวิตเราให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่จั่งซี้นะคะ อ่า เรื่องราวที่เปรี้ยวมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ท่านผู้ชมก็ใช้จิตพิจารณาเอาเองเนาะค่ะเนาะ อ่า มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในมุมมองของเปรี้ยวในขณะนั้นนะคะ เปรี้ยวบ่ได้ต้องการที่จะทำลายหรือว่าพูดให้ร้ายผู้ใดนะคะ คือช่วงหนึ่งของชีวิตเขานะคะ เปรี้ยวก็อยากมาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้ได้รับชมว่าการใช้ชีวิตในต่างแดน ก่อนที่คนเขาจะผ่านอุปสรรคมาเนี่ย เขาผ่านอีหยังมาแน่ เขาเจออุปสรรคอีหยังแน่ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเปรี้ยวเอง หรือเมียฝรั่ง หรือเพื่อนๆของเปรี้ยวนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง ตอนนี้แฟนเปรี้ยวเปิดได้แล้วค่ะประตู โอเค อ่ะ เปิดให้ข่อยแม่ใหญ่ ทัก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้เปรี้ยวกะกำลังจะไปทำงานเนาะค่ะตอนนี้กะ เจ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะกำลังจะเตรียมตัวไปทำงานกันเลยได้โอกาสมาเฮ็ดวิดีโอพี่น้องคะหลังจากที่เปรี้ยวลงวิดีโอเกี่ยวกับดอกไม้อีหยังนะคะ เปรี้ยว รู้สึกอยาก ผ่อนคลายนิดนึงนะคะก็เลย หยุดไปเล่าเรื่องไปชั่วครู่นะคะเพื่อที่จะ เฮ็ดให้สมองปลอดโปร่งแล้วก็ตัดสินใจว่า จะพูดต่อดีหรือไม่จังซี่นะคะ ใดๆได้เดินทางมาสายนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็พียูก็ผลักดันให้ทำสิ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะคือเขาอยากให้เล่าเรื่องก็ต้องเล่าเนาะค่ะเนาะเฮา มาจากตรงเล่าเรื่องก็ต้องไปต่อแม่นบ่คะพี่น้องคะ จริงๆแล้วนะคะเปรี้ยวบ่ได้อยากเล่าแต่ก็ จะเล่าให้ละมุนที่สุดนะคะ อ่า มันเป็นเรื่องจริงของตัวเปรี้ยวเองเนาะค่ะเนาะ ในช่วงที่เปรี้ยวอายุยี่สิบสี่เนาะค่ะเปรี้ยวเกิด ปัญหานะคะ ในคู่ชีวิตนะคะแล้วก็ เปรี้ยวบ่รู้จะเว้าให้ไผฟังแล้วเปรี้ยวหาทางออกบ่เจอนะคะ แล้วเปรี้ยวนะป่วยนะคะป่วยหลายแล้วก็ขับมอไซค์ไปหาหมอเองค่ะ คุณหมอก็เลยว่า เป็นอย่างเธอคือขับรถมาหาหมอเอง สุขภาพเธอบ่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าเปรี้ยวเป็น คืออยู่นี่ค่ะหมอเขาจะถามเพราะว่าเปรี้ยวอายุยี่สิบสี่แล้วเปรี้ยวเป็นความดันต่ำ แล้วเปรี้ยวก็นอนบ่หลับนะคะแล้วเปรี้ยวก็ เป็นหลากหลายอย่างนะคะพี่น้องแล้วก็เลือดกำเดาไหล เลือดกำเดาข้างขวาเนี่ยค่ะไหลตลอดเวลา แล้วเปรี้ยวก็เป็นคนเครียดง่ายบ่ได้นะคะถ้าเวลาเปรี้ยวเครียดแล้วมันเหมือน ร่างกายเปรี้ยวมันจะรวนไปหมดละค่ะคือว่า อ่า มันเป็นช่วงที่เปรี้ยวเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในตัวเองแล้วก็ เปรี้ยวเปรี้ยวบ่อยากให้คนภายนอกเห็นว่าเปรี้ยวเป็นเป็นทุกข์นะคะแต่เปรี้ยวก็ พยายามให้ตัวเองร่าเริงให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะคะ เวลาไปเว้าเรื่องนี้ไปสะให้อีกแล้วพี่น้องเปรี้ยวก็บ่อยากเห็นตัวเองในแบบนี้นะคะ แต่เปรี้ยวจะเล่าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะว่าการที่เฮาเดินทางมาใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ การที่เฮามาเป็นเมียฝรั่งนะคะ ฉันจะไปต่อหรือพอส่ำนี้เปรี้ยวก็เป็น ช้อยที่สามค่ะ สิไปต่อหรือว่าพอส่ำนี้นะคะ เปรี้ยวมีความคิดเห็นว่า เปรี้ยวอายุหน่อยนะคะแล้วเปรี้ยวมาใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง เปรี้ยวพยายามเปลี่ยนแปลงเขานะคะ อายุเขาห่างกัน ประมาณยี่สิบปีค่ะ เขาพยายามเปลี่ยนแปลงเขาแล้วเขากับพยายามเปลี่ยนแปลงเขานะคะ คนทุกคนที่มีความแตกต่างกันมากนะคะ มันจะทำให้ ชีวิตคู่ไปได้บ่ค่อยสวยนะคะ ผู้ใดที่เจอเรื่องราวแบบเปรี้ยวหรือว่ามีข้อคิดเห็นที่ดีกว่าสามารถเขียนคอมเมนต์หรือว่าแนะนำได้นะคะ แต่ในขณะที่เปรี้ยวอายุยี่สิบสี่มันเป็นอีหยังที่อายุน้อยนะคะ แล้วเปรี้ยว บ่มีที่ปรึกษานะคะ แล้วเปรี้ยวก็บ่รู้ว่าเปรี้ยวควรจะไปต่อหรือพอส่ำนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีค่อนข้างมีฐานะนะคะ แต่สำหรับเปรี้ยวเอง เปรี้ยวเป็นคนที่บ่มีฐานะนะคะ แต่เปรี้ยวมาอยู่ในประเทศสวีเดน เปรี้ยวเป็นคนหาเงินใช้เอง เปรี้ยวเป็นคน จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างทางบ้านเอง เปรี้ยวบ่ได้รับความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือคือการให้หยิบยืมเท่านั้น เปรี้ยวก็ต้องใช้หนี้คืนทุกอย่างนะคะ แรกๆเราบ่ได้คิดอิหยังหลาย เราคิดว่าเรา เป็นเด็กเราหาได้ ไม่ตายหาใหม่ได้ เงินทองเป็นของนอกกาย เราคิดไว้แบบนี้ค่ะ เขาเขา เป็นคนพูดแบบนี้เนื่องจากว่า เขาเคยมีเมียคนไทย เขาเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้วนะคะ ก่อนการที่เปียวออกมาพูดเรื่องนี้บ่ได้ที่จะเฮ็ดให้ผู้ใดเสื่อมเสีย หรือบ่ได้พูดพาดพิงให้ผู้ใด เป็นการที่ดูบ่ดี แต่ให้ใส่พิจารณากันเอาเองนะคะ ว่าการที่จะเดินทางสายฝอหรือการที่เราจะเริ่มต้นคู่ชีวิตกับผู้ชายในต่างแดน เราต้องตกลงกันเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องต่างๆนะคะ เปรี้ยวเป็นเด็กค่ะในวัยในช่วงนั้น แล้วเปรี้ยวก็ อ่า บ่ได้มีประสบการณ์ในการมีคู่ชีวิตสายฝอเป็นผู้ชายคนแรกของเปรี้ยวค่ะ ผู้ชายสายฝอเนาะค่ะเนาะ อ่าเปรี้ยวมีแค่แฟนคนไทยนะคะ แล้วเปรี้ยวก็ เป็นสิ่งใหม่สำหรับเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่เป็นคนหาให้นะคะญาติหาให้แล้วก็อยากให้เราเรียนรู้ใจคอกันกับเอาเอง แต่ ในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ เปียวเป็นคนที่นอนหัวค่ำค่ะสามทุ่มเปียวก็นอนแล้ว เปียวเป็นคนที่ ให้เวลากับครอบครัว เปียวอยากอยู่กับครอบครัว แล้วเวลาเปียวกลับเมืองไทย เปียวก็อยากใช้เวลาอยู่กับพ่อกับแม่ แล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ในชนบท เปียวบ่อยากไปอยู่ในสถานที่เริงรมย์เปียวบ่อยากอยู่ในสถานที่ มีดื่มมีอิหยังนะคะ ถามว่าเปียวไปได้บ่เปียวไปได้ค่ะ แต่เปียวเป็นคนบ่ดื่มค่ะ เปียวดื่มแอลกอฮอล์บ่ได้ แล้วเปียวก็ เปียวบ่ชอบ การมึนเมา เปียวบ่ชอบ คือสุขภาพเปียวบ่ดีนะคะ เปียว ตากจากที่เปียวมาใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะ คือเปียวมาทำงานลำบาก เปียวทำงานสวนทำงานไร่ แล้วเปียวอยู่กับสารเคมีทุกวัน แล้วเปียวอยู่ในกลางแดดนะคะ สุขภาพเปรี้ยวเปลี่ยนไปค่ะ เปรี้ยวมาทำอาชีพนี้ตั้งแต่เปรี้ยวอายุยี่สิบเนาะค่ะเนาะพอเปรี้ยวมาอายุยี่สิบสี่ร่างกายเปรี้ยวล้วนหนักมากค่ะ เปรี้ยวเข้าออกพบหมอ ทุกสิ่งทุกอย่าง จนเปรี้ยวมีความรู้สึกว่า ถ้าเปรี้ยวจะใช้ชีวิตอยู่กับไผสักคนหนึ่ง คนคนนั้นจะต้องดูแลใส่ใจเปรี้ยว เวลาที่เปรี้ยวเจ็บป่วย เวลาที่เปรี้ยวรู้สึกบ่ดีบ่แม่นจ่มให้เปรี้ยวว่ามีแต่ป่วยกับป่วย มีแต่ไข้กับไข้ฉันละเบื่อหน่าย เปรี้ยวไปเรียนหนังสือเพื่อที่จะหาความรู้ให้เจ้าของ เปรี้ยวอยากอยู่ในจุดที่ว่าสามารถเลี้ยงตัวเองได้ เปรี้ยวอยากอยู่ในจุดที่ว่าช่วยเหลือตัวเองได้ พูดคุยกับหมอหรือว่าคือเปิดโลกทัศน์ใหม่นะคะ เปรี้ยวบ่อยากใช้ชีวิตอยู่แค่บ้านแล้วก็ทำงานนะคะ ก็เลยเป็นอีหยังให้เปรี้ยวมีสังคมใหม่ เปรี้ยว เปรี้ยวก็เลยเรียนค่ะ เปรี้ยวเรียนด้วยตัวเองก่อนอยู่บ้าน แล้วเปรี้ยวก็ออกมาเรียนข้างนอกนะคะ แล้วจุดพลิกผันเลยคือถ้าเปรี้ยวออกไปเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างเปรี้ยวจะต้องซื้อกินเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเปรี้ยวจะต้องหากินเอง นี่คือคำขาดนะคะ การยื่นคำขาด เปรี้ยวก็ตกลง เพราะเปรี้ยวอยากมีอนาคตที่ดี จุดละหองละแหงในคู่ชีวิตก็มาจากตรงจุดนั้นค่ะ แล้วชีวิตของเปรี้ยวก็เลยพลิกผันนะคะ แล้วก็มีหลากหลายเข้ามาในชีวิตของเปรี้ยวนะคะ จนถึงจุดหนึ่งที่เปรี้ยวป่วยหนักนะคะ เปรี้ยวไปโรงเรียน แล้วเปรี้ยวรู้สึกบ่ดี เปรี้ยวอยากหาคนคุยนะคะ เปรี้ยวไปปรึกษากับอาจารย์ว่า เปรี้ยวอยากพบจิตแพทย์ เปรี้ยวอยากคุยกับผู้ใดสักคนหนึ่ง เธอซอยฉันได้บ่ พี่น้องคะรู้บ่ว่าอาจารย์เฮ็ดจั่งใดกับเปรี้ยว อาจารย์คนนั้นเปรี้ยวยังจำเท่าทุกวันนี้เลย อาจารย์หนีจากเปรี้ยวย่างหนีจากเปรี้ยวฉันบ่รู้แล้วอาจารย์เห็นเปรี้ยวอยู่ใดเปรี้ยวทักทายเปรี้ยวสวัสดี อาจารย์ฟ้าวหนีจากเปรี้ยวพี่น้อง แล้วอยู่ในห้องเรียนเวลาที่เปรี้ยวเอ่อเรียนหนังสือ เปรี้ยวบ่เข้าใจอิหยังเปรี้ยวถาม อาจารย์ก็สิหันหลังให้เปรี้ยวตลอดเวลาพี่น้อง ผู้ใดที่บ่เจอสถานการณ์อิหยังแบบนี้สิบ่เข้าใจเลยนะคะ คนบางคนคิดว่าการอยู่ในต่างประเทศเป็นอิหยังที่สวยหรูเป็นอิหยังที่ perfect แม่นค่ะ มันมีแต่สิ่งที่คนบ่พูดถึงคือสิ่งที่เปรี้ยวกำลังทำอยู่ มันเป็นสิ่งที่บ่ได้น่าสรรเสริญ มันเป็นสิ่งที่บ่ได้ดูดีนะคะ ก็เลยบ่มีผู้ใดอยากพูดนะคะ ปกติคนอยู่นี่จะบ่พูดเรื่องที่บ่ดี เขาจะพูดแต่เรื่องที่สวยหรู เขาจะพูดเรื่องที่ perfect เพราะบ่มีผู้ใดกล้าเปิดเผยหรือพูดเรื่องราวที่บ่น่าฟังให้คนอื่นฟัง ถ้าพี่น้องอยากรับรู้เรื่องราวพวกนี้ ช่วยกดติดตามและเป็นกำลังแรงใจให้เปียวด้วยนะคะ ถ้าเปียวพูดผิดพลาดสิ่งใดหรือกระทบจิตใจไผเปียวต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เปียวเสมอมาค่ะ สวัสดีค่ะ
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started.